หมอเจี๊ยบอีกคนหนึ่งที่จะบอกเลยว่าเขาใส่ใจมากกับเรื่องนี้ก็คือการสมรสเท่าเทียม ซึ่งเวลาพูดเรื่องนี้หมอเจี๊ยบของเราอ่ะจะจริงจังมากทันทีเพราะอะไรอ่ะ
เพราะจะรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิ์ที่เราควรจะได้รับใช่ไหมคะแบบว่าเรารักใครสักคนเนี่ยเราไม่ได้แค่ต้องการที่ว่าเราจะแต่งงานเพื่อประกาศว่าเรารักกันไม่เรามองอนาคตเรามองการไกลว่าฉันอยากให้คู่รักของฉันมั่นคงในสิ่งที่เราควรได้รับเหมือนชายหญิง
อืม อย่างเช่น
อย่างเช่นนะถ้าอีกหน่อยพี่พีเคสมมติไม่ได้แต่งงานกับแฟนแล้วเป็นแค่แฟนกันแล้วเจ็บป่วยใครจะตัดสินแทนไม่มีลูกด้วย
อืม อ๋อ
นึกออกไหมก็ต้องกลายเป็นพี่น้องหรือญาติสายตรงมาทางที่เขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วเขาไม่รู้หรือว่างานเงินที่ทำสะสมกันมาที่จะวางแผนไม่ได้แต่งงานกันได้
อืม
สมบัติที่พี่พีเคทำมาทั้งหมดก็ต้องตกกับญาติสายตรงแฟนก็ไม่ได้อะไรเลยนึกออกไหมทั้งที่เขากับเราอาจจะสร้างมาด้วยกัน
อืม เข้าใจแล้ว
สิ่งเหล่านี้หรือว่าสวัสดิการต่างๆที่สมมติพี่พีเคเป็นข้าราชการภรรยาควรจะได้รับสิทธิ์แต่เราแต่งงานกันไม่ได้เพราะฉะนั้นทำไปคุณก็ได้คนเดียวนี่ก็ต้องไปซื้อประกันเพิ่ม
แล้วตอนนี้กฎหมายไปถึงไหนแล้ว
กฎหมายก็คือยังไม่ออกมาแล้วก็สิ่งที่ออกมาคือมันออกในทำนองที่ว่า มันยังไม่ไม่สามารถเป็นสมรสเท่าเทียมได้ชายหญิง
อนาคตจะมีโอกาสเกิดขึ้นไหม
คือเจี๊ยบไม่รู้เลยแต่ว่าอนาคตคือ เจี๊ยบเชื่อว่ากลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส หรือแบบเจี๊ยบหรือแม้กระทั่งชายหญิงทุกคนเขายังสนับสนุนให้กฎหมายนี้มันเท่าเทียมอยากให้มันเป็นสมรสที่เท่าเทียมจริงๆเหมือนชายหญิงจริงๆไม่ใช่แค่ว่าคุณเอาตัดตัด
ใช่
หลายๆอย่างมาเพื่อให้ว่ามีกฎหมายสมรสของคู่ชีวิตไปเท่านั้นแหละแต่ว่าไม่เท่าเทียมอย่างนี้ก็จะว่ามัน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 ไม่สมควรเพราะเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่เราจ่ายเงินจ่ายภาษีทำทุกอย่างเราไม่ได้ทำอะไรเดือดร้อนแต่ว่าสิทธิ์ที่เราได้มันน้อยกว่า
อืม อืม
อืมแล้วอย่างนี้ในอนาคตแฟนๆที่แบบว่าเห็นคู่รักของหมอเจี๊ยบแบบน่ารักกันทั้งคู่เข้าอกเข้าใจกันดีจะมีแบบพิธีงานหมั้นหรืองานแต่งงานในอนาคตไหมคะ
เจ๊ก็รออยู่ค่ะจะรอว่าเมื่อไหร่กฎหมายที่มันจะออกมาให้พวกเราเปิดโอกาสให้พวกเรากลุ่มนี้สามารถมีมีสิทธิ์แล้วก็มีการสมรสที่เท่าเทียมได้เหมือนคู่ชายหญิงจริงถ้าเกิดวันนั้นมาถึงเมื่อไหร่จะแน่นอนค่ะว่าจะจะไปวันนั้นเลยทันที
อืม อ้าวถ้าเดือนหน้ากุมภาพันธ์ต้นเดือนรัฐบาลออกมาแล้วว่าอ่ะต่อไปนี้ทุกคนเท่าเทียมกันแต่งงานกันได้แต่งเลยไหมมีนาจริงเหรอ
ค่ะ แต่งเลยทันทีเลยวันแรกที่ออกกฎหมายเลยเออ
พูดแล้วนะ
พูดแล้ว
เอาเดี๋ยวจะไปทำข่าวเลยนะ
เฮ้ยจริงจริง
เนาะแต่ถึงแม้ว่าหมอเจี๊ยบเนี่ยเป็นทั้งหมอแล้วก็ติดเกมหนักมากแต่ว่าก็เป็นหนึ่งคนนะที่ดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอเลยด้วยใช่ไหมคะหมอเจี๊ยบเองก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองเสมอ
ใช่ค่ะเพราะว่าเจ๊จริงๆจะมีผู้หญิงคนหนึ่งคอยดูแลเจ๊มาตลอดค่ะ
เธอก็คือ
เอ้ย
เชิญเลยสิ
เชิญเลยสิขอเชิญพี่ทราย Madame fin ค่ะ
คุณทรายสวัสดี
สวัสดีค่
เย้
ครับ
ะ
วันนี้คุณทรายสวยมาเลยต้อนรับปีใหม่ด้วยอ่ะ
อ่าจริงๆคนนี้แหละเป็นตัวช่วยในการเติมความหวานความรักของเจ๊กับน้องเดียนะ
อ๋อเหรอ
ยังไงคะยังไงคะหมอเจี๊ยบ
จริงๆอ่ะเป็นไหมเวลาเรามีแฟนสักคนหนึ่งเราติดกลิ่นแฟน
เพราะเราชอบซุกด้วยอะเนาะ
ใช่ชอบมากแล้วที่สำคัญถ้าเกิดเราไม่หอมเราจะไม่มั่นใจในตัวเองในการเข้าไปหาคนที่เรารักหรือว่าใครกำลังปิ๊งปิ๊งหนุ่มสักคนหนึ่งอยู่อะ
อืม
นึกออกไหมเดินไปตัวมีกลิ่นอย่างเงี้ยเราจะกล้าเข้าไปหาเขาเราก็ต้องแบบวิฟันฉันไม่มีอะไรติดหน้าฉันใสตัวฉันหอมอย่างเงี้ยเราถึงจะกล้าเดินเข้าไปหาเขาเพราะฉะนั้นอันนี้เลยค่ะตอบโจทย์ชีวิตของเจี๊ยบและน้องเดียมากๆนั่นก็คือมาดามฟิน
อ้าวแล้วตอนแรกรู้ตอนแรกมันรู้จัก Madame fin ได้ไง
ตอนแรกเจ๊แบบเห็นว่าเอ๊ะทำไมดาราหลายคนใช้จังนึกออกไหมใครก็แบบ
อืม
Madame Fin Madame Fin แล้วก็เป็นกลิ่นที่เราเริ่มชอบแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราออกกำลังกายต่อยมวยช่วงที่เราแข่งต่อยมวยอ่ะแล้วเราเหงื่อเยอะไงเราไม่มีความมั่นใจแล้วก็ได้มาเจอพี่ทรายก็แนะนำให้ลองใช้สีเขียวดูแล้ว
สองปีแล้วค่ะ
อืม
ติดใจ
อืม
คือใช้แล้วมันไม่มีมันไม่เหม็นอ่ะบางคนใส่เหงื่อออกแล้วฉีดน้ำหอมแล้วมันจะเหม็นกว่าเดิมช่วงนั้นเราก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยพอฉีดไปหอมก็เลยติดใจแล้วก็เลยลองเอามาให้น้องเดียใช้สีแดงเป็นสีโปรดของเจี๊ยบกับน้องเดีย
อ๋อ
ชอบดมมากคือติดกลิ่นแล้วที่สำคัญมันจะไม่มันจะไม่เหมือนคนอื่นฉีด
ค่ะ
อืม
ไปแล้วไม่ใช่เจี๊ยบกับพี่พีเคฉีดฉีดกลิ่นเดียวกันแล้วแบบเหมือนกันไม่ได้ไงมันต้องเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ใช่ไหมคะพี่ชาย
ใช่ใช่ค่ะ
คุณทราย
อืม
สองปีแล้วค่ะ
ปีถ้าจำไม่ผิดคุณทรายออกไอ้เจ้าโซเซ็กซี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยที่มารายการเรานะ ขายดีมากๆและ
ขายหมดเลยนะคือคนแบบ
โซเซ็กซี่นี่คือพรีเซนเตอร์คือน้องน้อง
น้องดิวอริสราค่ะ
คุณดิวอริสรา
อา
จะบอกว่าตอนนี้ฮอตฮอตมากจริงๆ คือเป็นกลิ่น number one ของ Madame Fin เลย เพราะว่าจริงๆ
ทำไมอะครับ
แล้ว Madame Fin เนี่ยค่ะ ผู้หญิงทุกคนน่ะอยากมีความเซ็กซี่อยู่แล้ว แต่พอเป็นกลิ่นน้ำหอมที่เซ็กซี่ปุ๊บ มันจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหนัก ฉีดไม่ได้ทุกวันค่ะ ฉีดได้ตามวาระโอกาสอะไรเงี้ย
อืม
กลิ่นนี้ไซก็เลยทำมาสำหรับคนที่อยากเซ็กซี่ทุกวันอ่าผู้หญิงสามารถฉีดได้ทุกวัน
อืม
everyday look เลยก็คือเป็นกลิ่นโซเซ็กซี่ของคุณดิว
อืม
เป็นเป็นกลิ่นที่แบบ
ฉีดแล้วเซ็กซี่เลยอ่ะ
ไม่
เซ็กซี่แต่ว่ายังยังตามทันโลกอยู่ไร้เดียงสาอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อืมอืม
อ๋อ เป็น
อ่ะ
ฉีดปุ๊บผู้หญิงผู้ชายก็จะ
เหมือนแบบยังมีความหวานด้วย
อ่าใช่ค่ะ
เฮ้ยกลิ่นนี้
ตัวเนี้ยจะเรียกว่า top item ของปีที่แล้วเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ
อืม
คือคืออันอันนี้ผมไม่ผมไม่รู้นะ แต่ว่าโซเซ็กซี่หรือเปล่าทำให้ทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ดิวถูกขอแต่งงาน
ก็ช่วงนี้ก็หวานหวานหนักมาก
เออ
ใช่ค่ะใกล้แต่งงานแล้วดีใจกับน้องด้วยค่ะ ก็วันนี้ สาม กลิ่นที่ทรายเลือกมาจะบอกว่าจริงๆใกล้วันเด็กแล้วขออนุญาตย้อนวัยเด็กกันนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วการที่แบบทำให้เราดูเด็กลงเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างดีขึ้น
อืมค่ะ
อืม
นะคะ ถึงว่าอายุอานามจะแบบเลขสี่เลขห้าแล้วกลิ่น Fin in Love นะคะกลิ่นแรกที่คุณหมอเจี๊ยบใช้ชอบเนี่ยคือกลิ่นนี้จะเป็นเป็นกลิ่นเรียกว่าเป็นกลิ่นกันตายสำหรับผู้หญิงผู้หญิงคือถ้าไม่รู้จะฉีดกลิ่นไหนหรือว่าในชั่วโมงเร่งด่วนฉีด
ถูก ยังไงก็รอด
Fin in Love ได้เลยเพราะว่ากลิ่นนี้เวลาฉีดแล้วทำให้เราดูแบบเป็นสาวที่แบบ
หวา
คิดบวก
อ
นนะ
เหมือนวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งดอกไม้ค่ะแล้ว
ืม
หอมหอมไม่แรงไปแต่ว่ายังน่าค้นหาอยู่เฮ้ย
ใช่ต่อ อ่าใช่ต่อไปสีส้มกลิ่น Finale กลิ่นนี้ก็เด็กเหมือนกัน
นี่นี่นี่
แต่ว่าอันนี้จะออกเด็กเด็กแบบเฟี้ยวๆหน่อยคืออ่าแซบแซบซ่าซ่าค่ะ
เออ
จะไม่ได้เรียบร้อยมาก
เธออันเนี้ยอันนี้ของเธอ
อ่ะ
มันฉีดปนกันได้เมื่อกี้ฉีดโซเซ็กซี่ไปแล้วเดี๋ยวเจี๊ยบฉีดอันนี้ไปเออ
ใช่ค่ะ อืม
พอฉีดปนกันปุ๊บก็จะกลายเป็นกลิ่นใหม่
ฟินาเล่
กลิ่นใหม่ใช่ค่ะ
เออนี่ปั๊บปั๊บ
ที่สามารถ mix กันได้
ใช่ ก็คือมีกลิ่น
อืม
Fin in Love Finale แล้วก็ปิดท้ายด้วยกลิ่น So Sexy ซึ่งกำลังแบบฮอตฮิตมากตอนนี้ค่ะสามกลิ่นที่ทำให้แบบภาพลักษณ์เราบุคลิกภาพเราดูเด็กลงค่ะใช่
ค่ะ คือต้องมีติดบ้านไว้สามกลิ่น แต่ว่าจริงๆแล้วคุณทรายเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้เพราะว่ามุมก็เห็น
ใช่ ค่ะแต่วันนี้เลือกมาเฉพาะแบบ สามกลิ่น
ของเนี่ยเยอะมากเลย
จริงๆจะบอกว่า Madame fin นะคะเราดูดูแลเรื่องกลิ่นของผู้หญิงแล้วไซก็คิดว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ยคือไม่ควรมีไม่ควรมีส่วนไหนในร่างกายที่แบบมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูแลในเรื่องของจุดซ่อนเร้นด้วยซึ่งตัวมูสยินดีเนี่ยต้องบอกว่ามีคุณหมอเจี๊ยบเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของเรา
อืม
<laughs> ทั้งนั้นที่เราทำกันมาห้าปีแล้ว
อ้าวอ๋อ นี่หมอเจี๊ยบเหรอเนี่ย
ถูกต้องเป็นไงมีอยู่ที่กล่องเลย
ใช่ค่ะ ติดอยู่หน้ากล่องเลย
มูสยินดีนี่คือไว้ทำความสะอาดจุดซ่อน
ใช่
จุด
เร้น
จุดซ่อน
ซ่อนเร้น
ใช่ไหมคะ
เร้นโดยเฉพาะซึ่งตัวนี้ไซทำมาห้าปีแล้วแล้วก็
ใช่ค่ะ
ดีมาตลอดแล้วก็มาเจอคุณหมอเจี๊ยบก็ได้มีการคุยกันเฮ้ยเนี่ยเราควรเปิดพรีเซนเตอร์คนแรกสักทีก็คือเป็นคุณหมอเจี๊ยบค่ะดูแลจุด
ใช่
อืม
ซ่อนเร้นสำหรับคุณผู้หญิง
ซึ่งซึ่งเอ่อปกติจะไม่ได้รับผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเราต้องไปศึกษากันก่อนคือขอพี่ทรายไปลองใช้ก่อนว่า
อืม ค่ะ
อืม
เป็นยังไงดีจริงไหม
โหละเอียดมาก
ละเอียดมากดูส่วนผสมต่างๆกว่าจะเอามารับเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ใช้เองแล้วก็คือสำหรับเจจะรู้สึกดีเพราะว่าจะรู้สึกว่าเอ่อความมั่นใจของผู้หญิงเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่กลิ่นภายนอก
<laughs> ใช่ ค่ะ
อืม
ใช่
ตรงจุดซ่อนเร้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำคัญแบบเอาจริงสำคัญมากเวลาที่เรา
สำคัญมาก สำคัญกว่าด้วยซ้ำ
เราจะเข้าใกล้ใครหรืออะไรสักคนเนี่ยเวลามันมีมันตรงนั้นอ่ะมัน
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้เราขาดความมั่นใจและที่สำคัญมันเป็นเรื่องความสะอาดด้วยนะ
ใช่ อืม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ตรงนั้นสกปรกมันก็สามารถเกิดเชื้อโรคต่างๆนานาได้แล้วก็สมัยก่อนคนยังคิดยังยังเดี๋ยวนี้มันมีเขาเรียกอะไรผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เหมาะสมกับตรงนั้นจริงๆสมัยก่อนคนจะบอกว่าใช้แค่น้ำเปล่าล้างก็พอเพราะว่าสมัยก่อนไอ้พวกสบู่อะไรเงี้ยมันมันไม่เหมาะกับตรง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นั้นแต่อันนี้เขาทำ พี เอช ให้เหมาะสมกับจุดซ่อนเร้นของเราเพราะฉะนั้นก็จะให้ความสะอาดที่ปลอดภัยกับกับจุดซ่อนเร้นของเรามากแล้วก็ที่สำคัญอ่อนโยนนุ่มมากอันนี้เป็นตัวมูสที่จะชอบเพราะปกติที่เราเจอเนี่ยจะไม่เป็นมูส
ใช่ค่ะ
จะเป็นเจลเจล
ของ
เป็นเจลเป็นสบู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อันนี้ของของยินดีเนี่ยนะคะยินดีมูสเนี่ยเป็นตัวโฟมเป็นมูสที่ออกมานุ่มมากแล้วพอเราทำความสะอาดตรงนั้นเราจะรู้สึกสดชื่นแล้วก็ไม่ได้ไปถูจนแบบ
อ่าเข้าใจ
นึกออกไหมเอออันนี้เราจะรู้สึกว่าเหมือนเหมือนผ่อนคลายแล้วก็ให้ความรู้สึกที่สดชื่นสะอาดแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นกลิ่นบางคนแบบไปใช้อะไรที่มันกลิ่นแบบไม่ใช่ตรงนั้นมันก็จะยิ่งไป
ค่ะ
เข้าใจ
กันใหญ่อันนี้คือธรรมชาติ
ค่ะ
เดียว่าไง
ฮะ
เดีย
เขาถูกใจใช้ทุกวันเลยแล้วเขาไม่ใช่ใช้แค่ตรงนั้นเขาอันนี้แล้วแต่คนนะแต่เขาเอามาทำความสะอาดรักแร้
รักแร้ รักแร้ได้ด้วยค่ะ
พี่ชายบอกบางคนไป
อ๋อ
ใช่
ทำความสะอาดเท้าอย่างเงี้ยคุณผู้ชายเอาไปใช้
เท้า คืออันนี้คือสำหรับเรื่องกลิ่นโดยเฉพาะผู้หญิงที่แบบไม่มั่นใจตรงจุดซ่อนเร้นนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นกลิ่นเหม็นกลิ่นอับกลิ่นคาวเนี่ยสามารถใช้ได้เลยค่ะ
อืม
ไหนขอดูซิกดมันเป็นยังไง
ตัวนี้
นั่นไม่ได้หมายความว่า
อ่า
ปืด
ใช้ได้แค่จุดซ่อนเร้นอย่างเดียวผู้หญิงคนไหนที่มี
อ๋อ
มีปัญหาเรื่องรักแร้แล้วไม่หายกลิ่นเต่าใช่ค่ะใช้ได้เลย
กลิ่นเต่า ก็สามารถ อ๋อก็สามารถใช้ได้ผู้หญิงคนไหนที่แบบใส่ผ้าใบหรือหนุ่มๆที่แบบเท้าอับมีกลิ่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ใช้ล้างเท้าแช่ได้
ก็สามารถใช้ได้ด้วย
อันนี้คือเรารู้เพราะว่าคุณลูกค้าบอกเราว่าเขาเขามีปัญหาคือแก้ยังไงก็ไม่หายก็เลยใช้ตัวเนี้ยใช้ก็แล้วหายค่ะ
คุณชายตอนนั้นที่ยื่นเจ้ายินดีมูสเนี่ยให้กับหมอเจี๊ยบเนี่ยหนักใจไหมเพราะเขาคือหมอเขาเขาพอหมอต้องละเอียด
ค่ะ หนักใจค่ะ จะบอกว่าละเอียดมากคือตัวเองก็ค่อนข้างมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของตัวเองค่ะก็คืออ่ะลองดูเพราะว่าแต่คุณหมอเจี๊ยบก็คือขอเอกสารขอ paper ทุกอย่างหมดละเอียดกว่าจะเป็นเดือนค่ะกว่าจะจบเซ็นกันได้เนี่ยค่ะ
อืม เอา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 
อ่ะ
ใช่
พี่คนที่เขาเป็นพี่เภสัชที่เป็นคนทำคิดค้นสูตรขึ้นมาแล้วก็มานั่งถามเขาว่าเป็นยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ มานั่งคุยด้วยค่ะ
แล้วก็ได้เจอกับคุณหมอสูตินรีด้วย
ค่ะ
ประมาณนั้นก็เลยรู้สึกมั่นใจในผลิตภัณฑ์แล้วก็พอใช้เองเราก็รู้สึกดีเพราะฉะนั้นก็เลยอยากมาบอกสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าอย่างนี้แล้วกันนะตอนนี้ปี
ต้องดีจริงๆค่ะ
สองพันยี่สิบสอง เนี่ย Madame fin ดูแลทุกจุดความหอมของคุณผู้หญิง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คุณจายต้นปีแบบนี้นะแล้วคุณมาวันแรกของรายการเราเลยผมขอโปรที่ปังที่สุด
ค่ะ
สองพันยี่สิบสองครับ
ได้เลย
อืม
ใจบอกก่อนเลยว่าวันนี้เตรียมตัว add ไลน์เลยนะคะ แอดฟินแปดนะคะ หรือโทรนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก จะบอกว่าจริงๆ รายการนี้เป็นเป็นรายการแรกที่เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราด้วยนะคะ คือตัวโรลออนยินดี ซึ่งเป็นเซรั่มนะคะ เซรั่มโรลออน ใครที่มีปัญหาเรื่องรักแร้เนี่ยสามารถใช้ได้เลย แล้วก็อีกอันนึงคือเป็นทิชชู่เปียกนะคะสำหรับจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยทำมาเพื่อผู้หญิงตอนนี้เลยบางทีเนี่ยเราไปเข้าห้องน้ำตามตามที่สาธารณะจะใช้ตัวฉีดเนี่ยตอนนี้คือไม่กล้าใช้แล้วเพราะว่ามันมันใกล้ชิดกันมาก
เข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ทิชชู่เปียกแทนสำหรับจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะนะคะ
ใช่
วันนี้นะคะใส่เอามาให้น้ำหอมทั้งหมด สาม ขวดนะคะ แล้วก็มูสนะคะหนึ่ง หนึ่งเซตตรงนี้นะคะสองขวดใช้ได้ใช้ได้นานสอง
อ่าเป็นสองขวดนะคะ
เดือน แล้วก็โรลออน สอง อันนะคะ แล้วก็สบู่ สอง ก้อน แล้วก็ทิชชู่เปียกอีก สอง ก้อน รวมทั้งหมด สิบ ชิ้นตรงนี้เนี่ยมูลค่าเกือบ เจ็ดพัน บาท แต่วันนี้ลูกค้าในรายการคุยแซบนะคะ
อืม
จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้โห
add ไลน์ไปเลยที่ แอดฟินแปดหรือโทรนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก อีกอย่างหนึ่งวันนี้ทรายกับหมอเจี๊ยบมานะคะถือว่าเป็นเทปแรกของศักราชของ
โอ้โห ค่ะ
ค่ะ
ปีนี้ทรายมีสำหรับขอขออย่างนี้กัน สามร้อย ออเดอร์แรกนะคะทรายมีของขวัญพิเศษมอบให้ลูกค้า แต่ขอบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรนะคะคือ
แต่มีแต่คนอยากได้ขนาดเจี๊ยบยังอยากได้เองเลยรับรองค่ะ
ใช่คือ คือถ้าใครตามทรายกับพี่มดดำอยู่จะรู้เลยว่าอะไรที่คุณจะได้นะคะ สามร้อย คนแรกเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย add ไลน์เลย แอดฟินแปดหรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ค่ะ
เขาบอกว่าหายากมากนะคะของของขวัญที่พี่ชายจะให้ในสามร้อยออเดอร์แรกนะคะจะขอย้ำอีกครั้งนะคะ
หายากมาก ค่ะ
add ไลน์ที่ แอดฟินแปดนะคะหรือว่าโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะได้รับเลยนะคะน้ำหอมสามขวดสีแดงสีส้มโซเซ็กซี่นะคะและสำคัญได้ยินดีมูสนะคะหนึ่งแพ็คมีสองขวดนะคะมีตัวปั๊มหนึ่งอันแล้วก็ refill อีกหนึ่งอันนะคะและที่สำคัญ
สองขวดค่ะ อ่ะ ยังไม่พอนะคะ
มีทั้ง ทิชชู่เปียกนะคะที่สามารถใช้สำหรับผู้หญิงแล้วมีอะไรอีกนะคะพี่ชาย
อ่ะ ใช่ค่ะ มีโรลออนอีกสอง
อืม
โรลออนนะคะสองขวดนะคะ สบู่สองก้อน แล้วก็ทิชชู่เปียกอีกสองก้อนนะคะ รวมเป็นทั้งหมดวันนี้ สิบ ชิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่อย่าลืมนะคะ สามร้อย ออเดอร์แรกทรายมีของขวัญสุดพิเศษให้ปีใหม่ค่ะ
ได้ของขวัญ นี่พูด
ของ
เฉพาะ
ถึงของขวัญแล้วขนลุก
ขวัญนี่
เฉพาะ
นะ
บอกว่า
รายการคุยแซบเลย
เออ
ปังมากเลยนะ
ขนขนลุกแล้วนะเนี่ยขนลุกแล้วของขวัญเขา
นี่ได้ยินเสียงป่ะไลน์ดังไม่หยุดนะฉลอง
เออ
ค่ะ
ต้นปีแบบนี้นะ
ใช่
ใช่
ย้ำอีกทีนะครับใครที่มา add ไลน์นะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
at fin แล้วก็หมายเลขแปดหรือว่า ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะทั้งโต๊ะนี่เลยยกเว้นยกเว้นนี่โต๊ะทองแดงข้างล่างเนี่ยทั้งโต๊ะนี่เลยคุณเอาไปเลยนะใน
ค่ะ
อ่า
ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทและ สามร้อย ออเดอร์แรกของคุณนะคุณได้ของขวัญพิเศษจากคุณทรายแล้วก็หมอเจี๊ยบด้วยคุณทรายขอบคุณมากเลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ครับ
คะ พี่เคขอบคุณนะค
คะพี่ชายขอบคุณ
พักกันสัก
ะ
มากเลยค่ะ
ครู่ ช่วงหน้ามาสนุกต่อกับหมอเจี๊ยบครับดอกไม้สวยๆจากเจี๊ยบฟลาเวอร์ให้กับหมอ
นี่
ขอบคุณ
คนเก่งของ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
เราหมอเจี๊ยบขอบคุณมากคุณผู้ชมด้วย
ขอบคุณมากนะค
ค่ะ
นะครับแล้วพรุ่งนี้มาแซ่บกันต่อที่คุยแซ่บโชว์สวัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุยแซ่บโชว์ คุยแซ่บโชว์ คุยแซ่บโชว์